สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีสิงห์นะคะ มาเปิดไพ่นะคะ ในหัวข้อที่ว่า Big Surprise ในอีก สาม เดือนต่อไปนี้ของคุณนะคะ คืออะไรนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คลิปนี้นะคะ จะเป็น Timeless ไม่ได้จำกัดช่วงเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆพลังงานตรงกับคลิปนี้ เราได้มาเจอคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า Big Surprise ของเพื่อนๆคืออะไร นับจากวันที่ชมคลิปนะคะ ภายใน สาม เดือนมาลุ้นกันเจ็ดถ้วยค่ะ การมีสิ่งให้เลือก โดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ น่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ หรือถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็ระวังด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณเยอะเกินไปก็ได้นะ บิ๊กเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้า big ชีวิตเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือการทำงานที่จะต้องเดินทางตลอดเวลา แต่มันจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ มีเงินก้อนเล็กๆนะคะ เซอร์ไพรส์เงินก้อนเล็กๆนะคะ เข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ The Lover ค่ะ มีโอกาสเจอความรักนะคะ Fall in love นะคะ มากๆเลยนะ ความรักแบบลุ่มหลง ความรักแบบโรแมนติกนะจ๊ะ เนี่ย The Chariot นะคะ ยังเป็นเรื่องของการเดินทาง บางคนอาจจะได้รถใหม่ก็ได้นะคะ ได้รถใหม่ ห้าดาบ คนที่เคยถูกคนอื่นเมินเฉย หรือไม่ถูกเห็นความสำคัญ ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่มีความสำคัญขึ้นมาในงานหรือในเรื่องต่างๆ ที่คุณเคยน้อยใจว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสำคัญนะคะ สามถ้วยค่ะ มีโอกาสพบเจอคนเยอะ มี มีมิตรที่ดี มีมิตรที่จะนำประโยชน์มาให้คุณ มีมิตรที่จะนำโชคลาภ หรือสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ หนึ่งถ้วยเห็นไหม เนี่ยเจ็ดถ้วยหนึ่งถ้วยขึ้นมา เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มีอะไรจะเซอร์ไพรส์เรื่องนี้ขึ้นมาแน่นอนนะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน Temperance นะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปอย่างใจต้องการ เป็นอย่างใจที่คุณปรารถนาเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องลดความคาดหวังนิดนึงนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ แบบที่เราไม่คาดหวังดีกว่าเนาะ Wheel of Fortune นะคะอาจจะ ได้ทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือที่ดินรวมถึงการทำสัญญาต่างๆ รวมถึงการทำสัญญาการซื้อขายหรือสัญญาเกี่ยวกับงานนะคะ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี ส่วนใครที่อยากจะหางานใหม่นะ ยังไม่มีเกณฑ์นะคะ มองว่างานเดิมอ่ะมันจะช่วยส่งเสริมคุณให้ให้ดียิ่งขึ้นไปมากกว่านะคะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์เนาะ แล้วก็ในเรื่องของสามถ้วยนะ มีมิตรสหายที่ดีก็จริงนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ พอมีมิตรสหายที่ดีอ่ะ เราก็ต้องใช้เงินนะคะ มีเงินเข้ามานิดหน่อย แต่มีเพื่อนดีก็จริงนะคะ ก็ระวังเงินรั่วด้วยนะคะ ได้เงินมานิดหน่อยนะ ใจก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ โชคดีแล้วก็มี บิ๊กเซอร์ไพรส์นะคะ ในเร็วๆนี้แล้วกันเนาะการทำนายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนาะทรายไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ทักมาดูดวงส่วนตัวกับทรายนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยชมคลิปในภาพรวมไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆเนาะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician นะคะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ